ยางพาราทำไมถึงหน้าตาย แล้วยางพาราหน้าตายสามารถกลับคืนมา ให้น้ำยางกับเราได้อีกหรือไม่สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราที่เคารพรักทุกท่านนะครับกับผมอาจารย์กัณหาสอนวิธีแก้หน้ายางตายรักษาโรคในยางพารานะครับ พบกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับว่ายางพารานะครับทำไมถึงหน้าตายนะครับ และยางพาราหน้าตายแล้วนะครับ สามารถ กลับคืนมาให้ผลผลิตได้อีกครั้งหรือไม่นะครับ อันดับแรกครับเราจะต้องมารู้จักกันก่อนครับว่า อาการของยางหน้าตายนั้นนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อาการที่บอกว่าหน้าตายนะครับ หรืออาการที่ กรีดแล้วไม่มีน้ำยางนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสามอย่างนะครับ ก็จะมีอยู่สาม สาม สามอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งครับ เรามารู้จักว่า ยางพาราเราเป็นยังไง ครับ ยางพาราของท่านเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าครับ คือนะครับ เปลือกแตกนะครับ เปลือกแห้งนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลือกแตกเปลือกแห้งนะครับ ตัวนี้นะครับเกิดจากอาการ ขาดธาตุอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ลักษณะอาการเปลือกแตกเป็นยังไงนะครับ อ่ะดูตรงนี้ครับ อ่ะเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ อ่านี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ คือยางอ่า ยางเปลือกแตกนะครับ ยางเปลือกแห้งนะครับ เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับ นี่ อันนี้นะครับคือยางเปลือกแห้งนะครับ ตัวตัวนี้เกิดจากการขาดธาตุอาหารนะครับ คือถ้าเรากรีดไปกรีดมานะครับอ่าเรากรีดไปกรีดมามันจะไม่มีน้ำยางเอาดื้อๆเลยนะครับ ลักษณะยางแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับที่เรียกว่ายางหน้าตายเหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้ไม่มีน้ำยางใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ไม่มีน้ำยางนะครับ ตัวนี้นะครับเกิดจากสาเหตุนะครับหนึ่งนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือนะครับอ่าดินนะครับ ดินไม่มีธาตุอาหารนะครับ ดินไม่มีอินทรีย์วัตถุนะครับ ดินไม่ค่อยดีนะครับ ดินคือดินนี่ อ่าอาจจะใช้ใน อ่าในการทำเกษตรมาก่อนนะครับ หรือว่าดินนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มี อินทรีย์วัตถุนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับอ่าเรากรีดนะครับ เรากรีดอย่างหักโหมนะครับ เรากรีดอ่าหักโหมเกินไปนะครับ อย่างที่สามครับเราใช้ยาเร่งน้ำยางนะครับ เราใช้ สารเคมีนะครับ ใช้สารเคมีในการกรีดนะครับทำให้อ่า อ่ายางตัวนี้นะครับ เปลือกแตกแล้วก็เป็นยางเปลือกแห้งนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำยางในที่สุดนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็สาเหตุที่หนึ่งนะครับ ที่ยางไม่มีน้ำยางก็คือยางเปลือกแห้งนะครับ ยางเปลือกแตกนั่นเองนะครับอ่าอย่างที่สองครับ อย่างที่สองตัวนี้นะครับ เกิดจากเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อ่าเหมือนอย่างตัวนี้ครับอ่าเพื่อนๆดูตัวนี้ครับ อ่าไอตัวนี้นะครับเกิดจาก เชื้อรานะครับ เชื้อรานะครับ ที่ชื่อว่าเชื้อไฟทอปธอราอีโบลาครับ ตัวตัวนี้นะครับ อ่าไอตัวนี้ครับ ทำให้เป็นโรคเส้นดำนะครับ อ่าตัวนี้ทำให้เป็นโรคเส้นดำครับอ่าภาพด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆดูภาพด้านซ้ายมือภาพนี้นะครับอ่าภาพด้านซ้ายมือครับกำลังจะเริ่มเป็นนะครับ อาการตัวนี้นะครับเกิดอ่า อาการตัวนี้นะครับถ้ามันเป็นนะครับ มันก็จะทำให้มีเส้นดำๆนะครับ เส้นดำๆเหนือรอยเหนือแผลกรีดนะครับอ่าเส้นดำๆเหนือเหนือแผลกรีดของเรานะครับอ่าเวลาเรากรีดนะครับ อ่ามันก็จะมีเส้นดำๆนะครับ บางทีนะครับ มันอาจจะลุกลามมาถึงข้างล่างนะครับ ข้างล่างแผลที่เรากรีดเลยนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นหนักๆนะครับอ่าถ้ามันเป็นหนักๆเข้านะครับอ่าเวลาเราเลาะเปลือกออกนะครับ เวลาเราเลาะเปลือกออกหรือเปลือกที่มันเน่าแตกออกนะครับ มันก็จะทำให้เห็นเป็นเส้นดำๆนะครับทำให้เห็นเป็นเส้นดำๆอยู่ตามเนื้อไม้นะครับ อยู่ตามแก่นไม้เห็นไหมครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับเกิดจากเชื้อราเหมือนกันครับ เกิดจากเชื้อรานะครับทำให้ยางของเราหน้าตายนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับอ่าผมทวนอีกครั้งครับหนึ่งนะครับ เกิดจาก อาอาการยางขาดธาตุอาหารนะครับ หรือว่าเรากรีดหักโหมเกินไปนะครับ หรือใช้ ยาเคมีนะครับในการเร่ง น้ำยางนะครับ อย่างที่สองนะครับคือเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะครับ เชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะครับอย่างที่สามนะครับต่อมานะครับคือการผิดกรีดนะครับ คือการกรีดผิดสรีระนะครับ หรือว่าการกรีดผิดที่นะครับ การกรีดผิดที่นี่คือหมายความว่านะครับ อ่าอันนี้เราต้องรู้ก่อนครับว่า ยางลงมาทางไหนนะครับ ยางพารานะครับ ลงมาจากข้างบนลงมาจากข้างล่างนะครับ ลงมาจากข้างบนมาหาข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรากรีดรอบรอบต้นแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับสามหน้าสี่หน้าแล้วนะครับ หน้าล่างนะครับ เราสมควรที่จะขึ้นหน้าบนหน้าสูงนะครับ ถ้าเรามากรีดอยู่หน้าข้างล่างอยู่อีกเหมือนเดิมนะครับ น้ำยางของเราอาจจะได้น้อยนะครับ หรือนะครับ บางต้นก็อาจจะไม่มีน้ำยางเลยนะครับ เพราะว่าน้ำยางนะครับเพิ่งจะตัดไปนะครับ ท่อน้ำยางนะครับ ท่อน้ำยาง ท่อน้ำเลี้ยงนะครับ เพิ่งจะโดนตัดไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่นะครับ ถ้าเรามากรีดซ้ำอีกนะครับ มันก็อาจจะทำให้ไม่มีน้ำยางหรือนะครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจว่ามันคือยางหน้าตายนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ เขาอาจจะไม่ได้หน้าตายนะครับ เขาอาจจะ น้ำน้ำยางลงมาไม่ถึงนะครับ ท่อน้ำยางเราตัดไปใหม่ๆนะครับ ปีสองปีสามปีอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็ตัดไม่ได้นะครับอ่ามันมันไม่มีน้ำยางนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คือมีอยู่สามอย่างครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ เกิดจากการขาดธาตุอาหารอย่างเฉียบพลันหรือหรือเราอ่า กรีดหักโหมเกินไปนะครับ หรือใช้ยาเร่งน้ำยางนะครับแต่จะทำให้เป็นโรคเปลือกแตกนะครับ เปลือกแตกเปลือกแห้งแล้วก็เป็นหน้ายางตายนะครับ อย่างที่สองนะครับ เกิดจากเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะครับ อย่างที่สามครับเกิดจากอาการที่เรากรีดไม่ถูกที่น้ำยางมานะครับขอให้เรากรีดให้ถูกที่น้ำยางมาก็ มีน้ำยางนะครับ และอย่างที่สี่ครับแถมเข้ามาครับอีกหนึ่งอย่างครับ อ่ะ นั่นก็คือทั้งเป็นทั้งข้อที่หนึ่งและเป็นทั้งข้อที่สองในต้นเดียวกันนะครับคือเป็นทั้งอ่าขาดธาตุอาหารนะครับเป็นทั้งกลีบหักโหมด้วยเป็นทั้ง ใช้ยาเร่งน้ำยางด้วยนะครับใช้สารเคมีเร่งน้ำยางด้วยนะครับแล้วก็เป็นทั้งเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะครับไอตัวนี้นะครับก็ ถ้าถ้าเป็นยานะครับยายาเคมีนะครับถ้าใช้ในการรักษาโรคไอตัวเส้นดำนี้นะครับก็จะใช้พวกกลุ่มของเมทาเล็กซิลนะครับกลุ่มของเมทาเล็กซิลนะครับแล้วก็กลุ่มของฟอส ฟอสเอทินนะครับฟอสเอทินอลูมิเนียมนะครับกลุ่มของฟอสเอทินอลูมิเนียมนะครับเข้ามาช่วยนะครับแต่ว่านะครับออยู่ในบ้านเรานะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกก็มีนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีนะครับก็มีนะครับก็เราก็เลือกใช้เอาครับว่าเราจะใช้ยาที่เป็นยาเคมีหรือยาที่เป็นออร์แกนิกนะครับสำหรับการ แบ่งปันวันนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือนะครับอยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่านะครับ สาเหตุของยางหน้าตายนะครับมีไม่เยอะครับถ้าเรารู้จักสาเหตุมันนะครับเราก็จะสามารถแก้ได้นะครับอ่าคือทุกวันนี้นะครับเขา กรมวิชาการเกษตรนะครับหรือว่ามีนักวิจัยนะครับอ่านักวิจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยของเอกชนนะครับนักวิจัยของเอกชนนะครับเขาออกมาวิจัยนะครับเขาสามารถ วิจัยออกมาได้แล้วครับ ในการรักษานะครับโรคพืชนะครับในการรักษาเกี่ยวกับ ยางหน้าตายเนี่ยนะครับเขาวิจัยออกมานะครับเขารักษาได้แล้วและรักษามาได้หลายปีแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เพื่อนๆศึกษาดูครับว่า เราจะแก้ไขวิธีไหนนะครับสำหรับการแบ่งปันในวันนี้นะครับยางพาราทำไมถึงหน้าตายและยางพาราสามารถกลับมาได้ไหมนะครับสามารถกลับคืนมาเป็นยางปกติออกให้เราได้เป็นปกติครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจสาระ ดีๆเกี่ยวกับยางพาราแบบนี้นะครับท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจอาจารย์กัณหาสอนวิธีแก้หน้ายางตายรักษาโรคในยางพารานะครับทุกวันนะครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมจะโพสต์ราคายางพาราประจำวันนะครับขึ้นที่ฟีดข่าวนะครับนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆนะครับแล้วก็ราคายางประจำวันนะครับสำหรับการแบ่งปันวันนี้นะครับก็ขอยุติเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ